องค์ประกอบของ Happy MPM เนี่ยครับที่เรานะยึดมั่นมาโดยตลอดนะครับแล้วเป็น Core Value หรือแกนหลักสำคัญของ Happy MPM ณ ปัจจุบันเนี่ยครับคุณมิกเนี่ยใช้หลักการอะไรนะครับในการทำงาน
ครับ เรามีหลักการในการทำงานเนี่ยมีอยู่
อืม
ห้า ตัวด้วยกัน H A P P Y
ครับ
นะครับ H ตัวแรกเนี่ยนะครับ
อืม
สื่อถึงคำว่า heritage นะครับ heritage เนี่ยแปลว่าการส่งต่อการส่งไม้ต่อ
อืม ครับ ครับ
นะครับสำหรับ Happy MPM
อืม
ทุกสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในรุ่นผู้นำนะครับผู้ก่อตั้งของเรานะครับผู้นำด้านจิตวิญญาณของพวกเราชาว
อืม ครับ อืมอืม
Happy MPM เนี่ยสิ่งที่เราสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการทำธุรกิจแบบยั่งยืน
คือ อือฮึ
sustainable
อ่าฮะอืม
นะครับสิ่งที่เราทำอยู่ในวันนี้มันต้องสามารถส่งต่อให้เรามีวันข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการทำงาน
อืม อืม
Happy MPM นะครับเราจะนึกถึงความยั่งยืนเสมอ
อืม
ทุกระบบการทำงานเนี่ยมันต้องส่งไม้ต่อได้จริงนะครับคำว่าส่งไม้ต่อเนี่ยก็คือครอบคลุมหมดเลยนะครับตั้งแต่สถาบันนักธุรกิจนะครับพนักงาน
ครับ อื ม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
back office นะครับตลอดจนกลุ่มทีมงานผู้บริหารของเรานะครับนี่คือหลักการที่หนึ่งเลยนะครับ heritage คือต้องสามารถส่งต่อได้และสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจเราครับ
ครับ ครับ อือฮึ อืม อืม โอ้โค้ดตัวที่สองคือ A คืออะไรครับ
A เนี่ยจริงๆมามาจากคำว่า accessible
อือฮึ
accessible เนี่ยแปลว่าเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
นะครับซึ่งหลักการเข้าถึงได้ง่ายของเราเนี่ยนะครับมันสื่อถึงความว่าระบบธุรกิจของเราอะครับ
อืม อืม
เราไม่มีการแบ่งกลุ่มอายุคนไม่มีการ
อือฮึ ครับ
แบ่งระดับการศึกษานะครับใครมาจากอาชีพไหนหลากหลายอาชีพก็ได้จะมีต้นทุนบวกต้นทุนลดอะไรกันมาเนี่ยนะครับก็
อ่าฮะ อืม อือฮึ อ่า ครับ
สามารถมาร่วมธุรกิจกับเราได้นะครับสมมุติเป็นวัยคุณพ่อคุณแม่
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
อยากมาดูแลสุขภาพ
อือฮึ
อยากมาทำธุรกิจกับ Happy MPM อยากมาทำธุรกิจเครือข่ายที่แบบเน้นความมั่นคงระยะยาวเนี่ยอ่ะก็สามารถทำได้นะครับในรูปแบบลู่ทาง pathway ที่เรามีอยู่แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันกับวัยลูกวัยหลานได้เช่นเดียวกัน
อือ ฮึ อืม ครับ อืม ครับ คือเราดีไซน์แล้วก็วางระบบรองรับกับคนทุกเจน
ครับ
คนทุกเพศทุกวัยนะครับทุกระดับการศึกษาทุกอาชีพ
ถูกต้องครับ
โอ้อันนั้นคือ H แล้วก็ตัว A นะครับและโค้ดลับตัวที่สามนะครับตัว P ละซึ่งมันมีสอง P เอา P แรกก่อนเลยครับ P แรกเนี่ยคืออะไรและหมายความว่าอย่างไรครับ
P ที่หนึ่งครับก็คือคำว่า possible
possible อืม
possible คือคำว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับ
นะครับเอ่ออย่างที่ครูติ๋งนะครับอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายมานานมากแล้วก็หลายท่านที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย
ครับอืมครับ อืม
อยู่ในเครือข่ายมานานมากเลย
ครับ
ส่วนใหญ่ธุรกิจเราเนี่ยมักจะขายฝันเกินความเป็นจริง
ครับ
ซึ่งผมไม่จะบอกว่า
อืม
ขายฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
ครับ
หลายคนก็อยู่ด้วยความฝันถูกไหมครับ
ครับ
ผมเองตอนที่เรียนจบมาใหม่มารับไม้ต่อการบริหารผมก็มีความฝันนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นมาทำงานอย่างหนักอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยขายฝันเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ผิดนะครับแต่
อืม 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 ครับ ครับ อืม
เราต้องรับผิดชอบความฝันของคนที่เราชวนเข้ามาร่วมธุรกิจได้เพราะฉะนั้นหลักการของ
อืม อือฮึ ครับ
Happy MPM นะครับ
อือฮึ
เราจะนำเสนอธุรกิจของเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและเป็นไปได้และเราต้องรับผิดชอบทุกความฝันความหวังของผู้เข้าร่วมธุรกิจทุกคน
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ตัว P ตัวที่สองนะครับมาจากคำว่า
ครับ
people centric สื่อถึง สินค้าและบริการที่
ครับ อือฮึ
อยู่บนความต้องการของทุกคน ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยเราต้องมีสินค้าที่มัน มีคุณภาพดี
ครับ
นะครับ เราไม่ได้กลัวสินค้าเราขายไม่ได้นะครับพูดถึง
อืม
ผมไม่ได้กลัวสินค้าผมขายไม่ได้เลย
อืม
แต่ผมกลัวขายของไม่ดีให้กับลูกค้าต่างหากสินค้าต้องดีต้องแก้ไขปัญหาลูกค้าได้
ครับ
ประสบการณ์ในการใช้สินค้าของลูกค้า
อือฮึ อือฮึ
มันต้องดีจริงจนเขากลับมาซื้อซ้ำ
อือฮึ
สิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามมีสินค้าให้มันหลากหลายนะครับ
อื ม
เราก็มีกลุ่มสินค้าเกษตรอีก
ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็น เศรษฐกิจหลักของในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มสินค้านี้เป็นทางเลือกให้กับกลุ่มนักธุรกิจเกษตรที่อาจจะเปิดใจกับธุรกิจเรา
อือฮึ อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของคำว่า
อืม
people centric
อือฮึอือฮึ
นะครับสินค้าที่อยู่บนความต้องการของลูกค้าทุกเพศทุกวัย
อือฮึ อืม
และหลากหลายพอที่ให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถหยิบไปทำตลาด หยิบไปทำธุรกิจ
อืม ครับ
ตามความถนัดของตัวเองได้ครับ
โค้ดตัวสุดท้ายและตัว Y คืออะไรและมันหมายความว่าอย่างไรครับ
สุดท้ายครับคือคำว่า youth
อืม
youth เนี่ยสื่อถึงถ้าแปลตามตรงก็คือแปลว่าคนรุ่นใหม่
อืม อืม
นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมงานพี่ชาย
ครับ
รวมกันทั้งหมดอ่ะ Gen สอง ของ Happy MPM สี่คน
อืม สี่คนอืม
แต่ว่าความถนัดเนี่ยมันมันคนละรูปแบบ
อ่า
อ่าแล้วก็อาศัยจุดแข็งของกันและกันนะครับ
อ่า
ก็ผมมีพี่ชายคนโตสุดเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็ ดูแลเรื่องของการเงิน
อือฮึ
financial คุณพ่อปลูกฝังเสมอครับเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะการเงินของสมาชิกเนี่ยมันคือความรับผิดชอบของเรา
ครับ อืม
นะครับ ต้องไม่เบี้ยวต้องตรงไปตรงมาต้องชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
ผมมีพี่ชายคนโตที่ดูแลในส่วนของ
อืม
financial
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพี่ชายคนโตอีกคนนึงนะครับเป็นนักการตลาด
ครับ อือฮึ
นะครับ เขาเป็นอออยู่ในแวดวงการตลาดโฆษณามานานมากนะตอนนี้ก็มาเป็นที่ปรึกษาแบรนด์เรานะครับดูแลแบรนด์สินค้า
ครับ อืมอืม ครับ
เป็นโค้ชแล้วก็มีคุณแม็กนะครับพี่ชายฝาแฝดนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ อือฮึ ครับ
การ training เลย
ครับ
นะครับ การ training เรื่อง
อือฮึ
relationship นะครับผมแกเก่งมากนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะทำหน้าที่
อืม
support นะครับพี่เลี้ยงสามคน
อือฮึ ครับ
ดูแลเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ business unit ต่างๆของ Happy ไม่ว่าเป็นโรงงานนะครับ
ครับ อืม อืมอืม ครับ
คลังสินค้า
ครับ
การพัฒนาสินค้าเอ่ยนะครับ
อืม
หรือว่า business unit ใหม่ที่ Happy MPM เข้าไปทำเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
นี่คือที่มาของคำว่าพลังของคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับ แล้วก็พลังคนรุ่นใหม่ที่ Happy MPM เนี่ยอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มาเพราะผมต้องมา
อืม อืม
ผมไม่ได้มาเพราะถูกบังคับ
ครับ
ผมไม่ได้มาเพราะว่ามีเป้าหมายทางการเงิน
อา
แต่เรามาเพราะเรามี passion กับธุรกิจนี้จริงๆนะครับภารกิจของพวกเราสี่คนเนี่ยก็คือการได้อยู่เคียงข้างการใช้ชีวิตของสมาชิก
ครับ ครับ อืม
Happy MPM
โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นโค้ชนะครับ สอง อาร์ กับ H A P P Y นะครับก็ได้ภาพรวมๆไปนะครับทั้งหมดเลย เดี๋ยวสำหรับช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังวิสัยทัศน์ในมุมมองของว่าคำว่าอนาคตอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า บริษัท Happy เอ็ม จะนะครับทำอะไรหรือสร้างอะไรออกมาเพื่อสนับสนุนกับองค์กรนักธุรกิจ เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ เพียงพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันช่วงต่อไปนะครับสำหรับไลฟ์สดยังอยู่ด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนขอบคุณครับ